ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า huntyzombie เกือบลืม โอเคเดี๋ยวไปอ่านอัปเดตกัน อัปเดตนี้ก็จะเป็นอันใหม่ล่าสุดเลยที่แบงค์เพิ่งเห็น นี่ มีอันนี้วีพัทมาใหม่นี่วีพัทมาใหม่วีพัทมาใหม่ โอ้ my god 20% ที่จะได้ วีพัทเหรอแต่เห็นว่ามันอยู่ระดับอะไรนะตำนานสีแดงนี่ตำนานสีแดง นี่ มันอยู่ระดับนี้ ไปเริ่ม มันก็จะมีด่านใหม่มาหนึ่งด่านนะก็เป็นเกาะ แต่ว่าเล่นง่ายอยู่นะเกาะ อันนี้แต่ไม่เอาโรงเรียนนะ แต่เอาเป็นทำไมตรงนี้เข้าไม่ได้ มันบั๊กปะเนี่ยเข้าไม่ได้อะ นี่เป็นเกาะนี่เกาะ ขอเอาไม่ยากแล้วกันนะเอาปานกลางคือระดับง่ายสุดของเกม ส่วนหมัดนี้ก็จะอยู่ระดับนี่ระดับ สีม่วงระดับสีม่วง ใครว่ามันไม่เก่งเก่งมากแบบหมัดเนี่ย โคตรดีอ่ะ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีแดง ไป ไม่ใช่นี่ นี่ สวย damage ก็คือเหมือนกรรไกรนะแต่กรรไกรตีซ้ำทีตาย อันนี้ตีสี่ ไป ตอนนั้นมีซอมบี้เยอะจะลอง test skill หน่อยนะหนึ่ง นี่ เป็นการเหวี่ยงไปข้างหน้า เป็นการเหวี่ยงไปข้างหน้าแล้วก็เพียง คนอื่นเขาแบบเขามีอาวุธดีๆกันแหละแต่มีแค่อันนี้ แต่จะรอให้รอมาไกลๆเพราะว่าอันนี้ ดีมากอันนี้เป็นด้านใหม่ด้านใหม่ก็สวย นี่ โอ้ my god อันนี้เดี๋ยวชอบมาก skill Z คือ skill ที่เดี๋ยวชอบที่สุดละ ใน skill ที่3ก็คือปัดลงล่างแล้วก็ปัดขึ้นอีกที นี่ เสียงสิเที่ยงเสียงสิเที่ยง เสียงดาบไงเสียงดาบเสียงสิเที่ยงเสียง ตั้งปล่อย มาย่นระเบิดใส่ตั้ง อุ้ยเคยใช้โล่ป้องกันใส่แตงอ่ะ บอกว่าจะมาเล่นกีตาร์ให้ดูวันนี้ไม่ได้เล่นละ เพราะว่า กีตาร์เต็งมันแทน อันนี้มันแทนที่กีตาร์ไปแล้วก็คือมัด แตงมันแทนที่กีตาร์ไปแล้ว แต่ก็ลืมไปเลยว่าจะทำเล่นกีตาร์ให้ดู แต่ว่า มันก็ยากอยู่นะการเล่นการใช้กีตาร์ในการเล่น มันแบบมันไม่ใช่ skill ระยะ นี่คือเป๊ะ แต่ไม่ได้เอา skill แวนไพมา เอ็งลืมมั้งแล้วจะมี skill เนี่ย skill เลือดก็ดีนะบอสใน map นี้โคตรเก่ง ตีแต่สัก 2-3 ทีก็ตายละ แตงผ่านไหมแตงผ่านมา2 รอบแต่ไม่เคยแพ้ด่านนี้มาก่อนเลย จริง โอ้หมัดรัวสีแดง ชอบอ่ะชอบอ่ะแต่ชอบอ่ะ นี่ไม่สนเนาะถามว่าลงน้ำได้ไหมได้นะแต่ว่า ตอนนั้นได้เห็นซอมบี้คนตัวหนึ่งมันแช่น้ำอยู่ นี่ไง ลงน้ำได้ มันเรียกว่าได้เหรอ นี่ไงแต่อย่าลากซอมบี้มาเยอะเลยแล้วก็เพียงแล้วก็พึ่ง มา1 2โอ้ my god เท่ากับ skill C ของอันนี้เลย มาต่อยช้ามาก ใช้เท้าเตะก็จบเรื่อง บางคนใช้เท้าเตะใครมันใช้เวทมนต์อีกแล้วเนี่ย โอ้ my god ทำไมล่ะทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวไปอันต่อไปแล้วนะ เว้วโห หมัดรัวยังใช้ไม่เสร็จแต่คนใช้เสร็จ แต่จะลากให้มันรวมๆกันนะ นี่จึงจะลากให้มันรวมๆกันเป็นรวมเป็นกลุ่มก้อนอย่างนี้แล้วก็ แล้วมายุ่งอะไรคะ แต่จะหาซอมบี้เยอะมันจะก่อน นี่ซอมบี้จะลงน้ำจะลงทะเลไม่ให้ลง วะไม่ใช่ สวยนะเก่งกว่าแต่ว่าคิดว่าเก่งกว่ากันไกลแต่กันไกลก็เก่ง แค่ยืนเฉยๆแล้วตีมันก็ ซอมบี้มันก็ตีไม่ได้แล้วอุ้ยระเบิดเยอะอย่างเจองี้ เเอ้า โอ้ my god นี่แหละตัวที่เราต้องการ โอ้ my จริง มันก็จะมีบอสโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม ขออนุญาตนะคะ นั่งรอนะ ที่เหลือก็แค่รอบอสออกมาแต่ก็นั่งรอก่อน หน้ามันเดินเร็ว ที่เหลือก็แค่รอบอสออกมา ว้าวมาแล้ว โอ้ my god ไม่เห็นยังไม่ทันได้ใช้เลย อันนี้มันเป็นอะไรนี่ มันง่ายกว่าที่คิดอะ แล้วยีเล่นทำเพื่อ แต่ขอนั่งรอแป๊บ อุ๊ยไม่ฉากคาสินด้วย แบบ นั่งเรือไปก่อนนะจ๊ะ bye bye น่ารักอะฉาก bye bye อะ โอเคก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ